น้ำดื่มช้าง พอได้ใส่ชุดหรูเลิศของร้านระดับ1ใน 3 ของโลกแล้ว แหวนก็ต้องขอถ่ายรูปพรีเวดดิ้งเป็นที่ระลึกสักหน่อย เพราะที่เกาหลีเขาฮิตถ่ายรูป wedding studio กัน จนเป็นธุรกิจที่ทำเงินมหาศาล และเชื่อไหมคะว่า ช่างภาพที่นี่ทำงานได้ไวและคล่องแคล่ว แค่กล้องตัวเดียวไม่ได้มีเลนส์หลายตัว แต่ก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยถูกใจแหวนมากเลยค่ะ
คนเยอะมากคุณผู้ชม และสิ่งที่แหวนจะไปทำนี่มันเป็นอะไรที่ห้าวหาญมาก <laughs> เป็นคนไทยคนแรกที่จะมาทำเลยนะคะ
แล้วช่วงที่แหวนได้ไปลองชุดแต่งงาน ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ที่ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี ทีมงานก็เลยหอบชุด พาแหวนไปถ่ายถึงเกาะนามิ location เดียวกับซีรีส์ดัง Winter Love Song คุณผู้ชมขาเขาบอกว่าเกาะนามิสวยมากจริงๆ เหมาะมากที่แหวนจะมาถ่ายรูป wedding ไว้รอเจ้าบ่าวข้างกายยังไงล่ะคะ
สงสารทีมงานเกาหลีมากต้องหิ้วกองมาถึงเกาะนามิ เพราะธรรมดาคนจะไม่ค่อยถ่ายกัน เพราะว่าที่นี่จะคนเยอะพอสมควร และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมแหวนก็กำลังจะแปลงร่างเปลี่ยนชุดที่2คราวนี้เป็นชุดยาวกำลังเซตห้องแต่งตัวอยู่นะคะ กลางเกาะนามิเลยนี่ก็เป็นถนนสายหลักของนามินะคะที่หลายๆคนก็คงจะคุ้นตากันดีจากซีรีส์เกาหลีดังๆหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง Winter Love Song
พอแหวนได้เข้าไปใกล้ชิดงานแต่งงานของเกาหลี แถมยังได้ใส่ชุดแต่งงาน และถ่ายรูปออกมาสวยขนาดนี้ ก็เลยทำให้อยากแต่งงานกับเขาขึ้นมาบ้าง แต่ว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะ ที่จะจัดงานแต่งงานให้ได้ถูกใจ แถมงบประมาณก็ไม่รู้ต้องบานปลายไปถึงเท่าไหร่ แหวนก็เลยต้องให้กูรูด้านการจัดงานแต่งงาน มาเป็นที่ปรึกษาแต่เนิ่นๆซะแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะแหมแหวนเนี่ยก็ได้ไปลองชุดเจ้าสาวมาหลายชุดนะคะ ที่เกาหลีตอนนี้ก็เลยเริ่มอินเหมือนจะได้แต่งงานจริง ๆ วันนี้ก็เลยแอบอ่านหนังสือเล่มนี้ แต่งงานกันเถอะ Will you marry me ซึ่งก็เขียนโดยเพื่อนสาวของแหวนเองนะคะ จอยสุนันสา ซึ่งก็เป็น wedding guru ของเมืองไทยเลยทีเดียว ซึ่งแหวนสะดุดคำนี้มากๆ นี่ How to สำหรับคู่รักเพื่องานแต่งงานที่หรูเลิศแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครในงบเบาๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
นี
Bride to be ใช่ไหมเนี่ย
่ แหมก็หาเจ้าบ่าวก่อนแต่ทุกอย่างอะพร้อมแล้ว นี่อ่านหนังสือของคุณเพื่อนเล่มนี้ตกใจมากว่า 20,000 จัดได้แล้วเหรอ
จัดได้จริงโดยที่เราเชิญแขก unlimited
จริงป่ะ
จริง
หุยต้องเมามอยงานนี้
คือพี่อยากไปเห็นชุดแต่งงานที่แหวนถ่ายลงอินสตาแกรมสวยมากอะ
จริงเหรอ
คือพี่เห็นว่าเล็บเนี่ยเล็บ
ไหนซูมดูซิ
ทำไมมันดูทื่อๆด้านๆนะ
คุณน้องไม่ได้ทำอ่ะ ใส่ใจกับ detail บนใบหน้าอย่างเดียวเล็บนี่แบบ
อ๋อ รู้แล้ว
ลืม
คอนเซปต์ใหม่ใช่ไหม ไปสวมแหวนที่อื่นแทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ต้องไปสวมที่มือเหรอ
หืม โอ้ยตัวเออใช่เนาะเวลาแต่งงานเวลาเขาแบบมีงานมงงานมั่นเขาก็จะต้องแบบฉายจอูใหญ่ๆซูมที่นี่โอ้โหแล้วเล็บแบบอายอะคุณพี่ไม่ได้แล้วคุณ
ถ ก ใช่ ไปเลยค่ะ จัดการก่อนจะเป็นเจ้าสาวก่อนอื่นกรุณาทำเล็บให้สวยงามเชิญ
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะไม่อยากเอาแหวนใส่บนนิ้วนะคะ
ถูก
ขอไปโมเล็บก่อนนะคะคุณผู้ชม โอเคไหมคะคุณเพื่อนค่ะเป็นสีขาวๆไม่ขโมยซีนกับเพชรแต่งงานมากนะแล้วนี่ธรรมดาเจ้าสาวเนี่ยเขาต้องแบบ
โอ้ยสวยมา ก
fix ไหมว่าแบบเล็บจะต้องขาวต้องนูด
ทำอะไรอ่ะคือมันทำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายนะก็จะกลับมาที่ basic ก็จะไม่พ้นสีขาวสีเงินบงบางๆเบาๆใสๆชมพูอ่อนนูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไปตีกับแหวนเพชร
โอ้ อืม อือหือ ก็จริงเห็นในหนัง่สือว่าแบบ
งกใช
Bridezilla มันแบบเอาเรื่องของฉันมาเขียนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นนอยจิตตกเหวี่ยงฟาดงวงฟาดงาหรือว่าแบบ
อืม วิตายเราฟังดูแล้วมันเข้าตัว
อันนี้คือ Bridezilla หมดเลยแต่คือจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นิสัยของเขาที่เป็นอย่างนั้นนะแต่มันเป็นเพราะว่าความที่แบบนี่คือวันของฉัน
โอ้ จริง ใช่ครั้งหนึ่งในชีวิตมันต้องแบบทุกอย่างต้องเป๊ะแล้วมีวิธีไหมที่จะทำยังไงไม่ให้เราเป็นแบบ Bridezilla
แบ่งหน้าที่ของแบบคนใกล้ตัวว่าแบบใครจะทำอะไร
อ๋อ
แล้วทุกคนคือเราไว้ใจให้ไปรับผิดชอบ คนนี้หน้าที่ของเธอ คือเธอต้องไปจัดการเรื่องชุดให้ฉัน คือฉันชอบชุดแบบนี้นะจ๊ะ หน้าที่ของฉันคือฉันไป fitting
ที่เห็นในหนังสือที่เขียนว่า 20,000 บาทแต่งงานได้แล้วอะ
20,000 บาทแต่งงานได้จริงๆเราสามารถที่จะเชิญแขกแบบ
จริงเหรอ
unlimited นะคะ 20,000 บาทอันนี้เนี่ย แต่ทีนี้คือจอยอยากจะแบบฝากบอกแหวนๆฝากบอกคุณผู้ชมด้วยเลยดีกว่า ก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราตั้ง budget ขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ให้ list ลงมาเลยนะคะว่าเราอยากจะได้อะไรงานลักษณะแบบไหน เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยๆล้อมกรอบค่ะ อันที่มันสำคัญจริงๆ ไม่งั้นเนี่ยของก็จะเริ่มเยอะอย่าง คราวนี้ budget มันจะคุมไม่อยู่ อีกอย่างเนี่ยงบ 20,000 บาทเนี้ยเริ่มต้นนะคะจากที่จอยบอกเมื่อกี้เลย คือ you ต้อง ask for help ขอความช่วยเหลือก่อนในอันดับแรกว่าเรามี connection อะไร เรามีเพื่อนที่แบบอยากทำอะไรหรือเรามีอะไร
โอ
ใครบอกงาน้แต่งงานต้องมีกระดิ่งระฆังและกรงนก
โอ้กระดิ่งกับกังนกคิดสุดยอดอะค่ะมาก
เชื่อไหมจอยอะมีไปเจอนะคะ เจ้าสาวบางคนนะ เก็บของอะไรที่แบบว่าระหว่างคู่รักของเขาตอนที่เขาจีบกันตั้งแต่ตอนเป็นแฟนเยอะมาก บางคนเก็บตั๋วหนังทุกเรื่องเลยตั้งแต่จีบกันอะ
อุ้ย น่ารัก
รู้ป่ะเขาทำยังไงเขาเอามาแปะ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 แล้วเอาโชว์หน้างาน
เก๋อะมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าควรจะต้องเป็นอะไรที่เป็นตัวเราเนาะมันคืองานของเรา
หรือแบบ ใช่ใครบอกว่า wedding จะต้องมีภาพหน้างาน หรือแบบต้องมีดอกไม้กองโตๆหรือดอกกุหลาบโปรยตามทางคือเงินทั้งนั้นนะคะ ที่คุณเอาเงินไปโปรยอยู่ตรงทางเดิน
เหมือนเอาเงินไปโปรยมันทางเดินเลยอ่ะ
พิธีรดน้ำพระพุทธมนต์หรืออะไรเงี้ยค่ะ ตั่งทอง สังทอง พระประธานหรืออะไรเงี้ย เราอะสามารถเข้าไปในวัดอะแล้วใช้พื้นที่สถานที่ในวัดอะคือจัดงานอะแล้วเราได้ทุกอย่างที่เป็นเขาเรียกอะไรบุญกุศลของการอยู่ด้วยกันอะ
อืม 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 โอ้ยฟังดูดี
ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมที่เกี่ยวกับแบบบทของเรื่องการใช้ชีวิตคู่เงี้ย
จริงสำคัญนะแล้วแขกที่ไปร่วมงานก็ได้ฟังด้วยได้บุญร่วมกันได้ทำบุญร่วมกันโอ้
ใช่ ได้บุญร่วมกันน่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเรื่องราว exclusive สุดๆ ของการแต่งงานสไตล์เกาหลีเกาหลีนะคะ ถ้าใครจะแต่งงานในช่วงนี้แหวนก็ขออวยพรให้มีความสุขมากๆนะคะ ส่วนใครที่อาจจะยังไม่ได้แต่งก็ไม่เป็นไรดูเก็บเป็นความฝันไว้ก่อนแม้แต่วันนี้เนี่ยเสียดายมากเลยเวลาก็หมดลงซะแล้วหรือแหวนคงจะต้องขออนุญาตไปใส่ชุดเจ้าสาว เดินนวยนาดอยู่บนเกาะนามิต่อ แล้ววันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เด้안녕하세요 นี่เป็นตากล้องเทพนะคะ ถ่าย wedding ให้เหล่าดาราเซเลบริตี้เกาหลีมากมาย감사합니다 thank you
นี่ ดูซิว่าจะเลือกสีอะไรมาให้แหวนก็ได้สีดำ <laughs> เฮ้ยเอาดำมาจริงๆ